วัดเกศชโยดูที่เนื้อดูที่พิมพ์นะฮะเกศก็เป็นเกศปรีนะฮะปางสมาธินั่งบนฐานเจ็ดชั้น ฐานชั้นล่างเส้นจะชนขอบนะฮะส่วนใหญ่แต่การทำ พระที่ก๊อปปี้หรือพระที่เสริมขึ้นมาก็ก็ทำมีแบบนี้แต่จะออกเวอร์พิมพ์นะฮะจะแบบ แบบแบะออกไปแล้วบางทีก็หดไปใหญ่เวอร์วังแต่เนื้อหาทำไม่ได้หรอกครับ พระสมเด็จวัดไชโยเนี่ยไม่ใช่ทำง่ายๆถ้าพิจารณาเป็นแล้วจากเนื้อพระ นะฮะทุกองค์จะต้องมีเป็นกรอบกระจกแบบนี้นะฮะ เนี่ยครับนี่วัดไชโยองค์นี้ถือว่าผ่านการใช้มาเยอะผมนำมาให้พิจารณาง่ายๆแต่ว่า บางองค์ก็เนี่ยอย่างนี้ถ้าถ้าเกิดถึงสึกไปแล้วนะครับก็จะเห็นนะฮะนี่เดือยอยู่ตรงนี้ เนี่ยจะมีเดือยตรงนี้นะฮะนอกขอบกรอบกระจกเนี่ยนะครับจะมีเดือยตรงนี้ ถึงจะสึกยังไง